สวัสดีครับ เจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราพูดถึงเครื่องขุดใหม่ของ Bitmain นะครับ ช่วงนี้มีเครื่องอะไรบ้างนะครับ ตอนเปิดตัวไปต้นปีนะครับ ก็จะมี แอล เจ็ด นะครับผม และไม่ใช่ต้นปีดิ กลางปีนะครับ แอล เจ็ด นะครับผม แล้วต่อมานะครับ ดี เจ็ด นะครับ ตอนนี้ ดี เจ็ด เริ่มจัดส่งแล้วนะครับ แล้วก็ ดี เจ็ด นี้แรงขุดเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นเลยนะ เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะครับ จี เอช นะครับ โห แรงขุดออกมาหลากหลาย ก็จะมาสามรุ่นเหมือนคล้ายๆกับ เอส สิบเก้า J Pro นะครับ มี ร้อย มี เก้าสิบหก มี ร้อย มี หนึ่งร้อยสี่ นะครับ แล้ว ต่อมานะครับ รุ่นล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวในงานครับ World Digital Mining Summit สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคือเครื่องอะไรนะครับ น่าตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ ไปดูกันนะฮะผม นี่นะครับ ก็กำลังคลุมผ้ากันอยู่เลยนะครับ เขาก็บอกว่าปีนี้นะครับ อ่า ปีหน้า ไม่ใช่ปีนี้หรอกนะครับ ปีหน้าจะมีการผลิตออกมานะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ช่วงเดือน November นะครับ November นะ เดือนปีหน้าก็คือกรกฎาเลย น่าจะอีกประมาณเกือบปีนะครับ แรงขุดอาจจะขึ้นมานะครับ เท่าไหร่เดี๋ยวเรารอดูกันนะ เนี่ย เขาบอกว่าเป็นเครื่องขุดใหม่ของ Bitmain นะครับ ลดการกินไฟ ลงนะครับจำนวนหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอเปิดเครื่องกัน เปิดผ้าเปิดผ้านะครับ แอบกอนิดหนึ่ง ยังไม่ยอมเปิดผ้านะ อ่ามีเขาเรียกอะไรนะ เกินเกินก่อนนะครับ ไปดู วิดีโอเปิดตัวนะครับ นี่มาแล้วนะครับผม เป็นไมค์แข่งนะครับ เขาก็ไล่ตั้งแต่แรกเลยนะว่าจาก ราคานะครับ บี ที ซี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เครื่องไหนออกมาบ้างนะครับ เอส เก้า เอส สิบเอ็ด เอส สิบห้า นะ กินไฟลดลงเรื่อยๆนะ ปีก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ็กซ์ พี นะ จะกินไฟเหลือเท่าไหร่นะครับ จาก ยี่สิบเก้า จูลต่อ ที เอช นะครับ จะเหลือเท่าไหร่มาดูกัน ราคา บี ซี ตอนนี้ หกหมื่น กว่านะครับ หกหมื่น บวกบวก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ที เอช ต่อจูลนะครับ แรงขุด หนึ่งร้อยสี่สิบ เทเลแฮช นะครับ แล้วก็กินไฟ สามพันสิบ วัตต์นะครับ อ่า ตื่นเต้น ตื่นเต้นกันไปนะครับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หลังจากดูความแรงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับจาก งาน World Digital Mining Summit สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจากสอง อี พี แรกที่เรา อธิบายคร่าวๆที่ว่างานเขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ อ่าตอนนี้เขาก็จะเปิดผ้าแล้วนะครับ ตื่นนั่นแต่ เนี่ย November ปีหน้าเลยนะอันนี้ที่ดูไบนะครับจัดขึ้นนะครับ นี่หน้าตาก็ผมว่าเหมือนเดิมนะครับเหมือน เอส สิบเก้า เลยเหมือน เอส สิบเก้า เลยไม่ต่างนะครับเป๊ะๆ November ปีหน้าเลยนะโอ้โห ก็ต้องรอดูกันนะค่อยไปซื้อไปปีหน้าแล้วกันเนาะตอนนี้เนี่ยน่าจะแบบว่า จองยาวเกินไปนะครับ จองเป็นปีๆ
โอ้ยตายตายตาย
แต่เครื่องยังไม่รู้ออกเมื่อไหร่โทษทีนะครับขอแก้นิดนึงนะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องใหม่นะจะเปิดตัวปีหน้าแต่ไม่รู้เดือนไหนนะครับขอโทษทีนะครับแต่คิดว่าน่าจะกลางๆปีแหละนะครับไม่น่าจะต้นปีนี้ไม่น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า อี เก้า เปิดตัวไปก็ยังไม่ออกมาเลยนะครับ
This is the S nineteen X
นี่ครับหน้าตาเครื่องก็
world's most efficient miner.
เหมือน เอส สิบเก้า เป๊ะๆเลยนะครับ
With a hundred forty terahash and only twenty-one point five joules per T, you'll mine using twenty-seven percent electricity than the S nineteen Pro. It's been a long dream for S nineteen X P to make it from R and Dollars
ก็ เขาบอก เอ็กซ์พี จะออกมา
this event, and we're proud to have one running in the room next door.
ในปีหน้า
So we welcome you to visit and experience the future of Bitcoin mining. If you have any questions on the Antminer S nineteen X P,
เป็นอนาคตนะครับที่เครื่องขุด
um,
จะประหยัดพลังงานลงนะ
talk to one of your team members.
ครับ
Thank you for being with us here today. I hope to see you again at the next W D M S. Shukran.
นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอไปดูเครื่องใกล้ๆกันดีกว่า อันนี้ก็ภาษาจีนก็มานะครับ แต่โดยรูปรูปลักษณ์นะครับ เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะ power นะ หรือพัดลมตัวเครื่องนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆตัว overclock ของตัว เอส สิบเก้า J Pro นะครับ มากกว่า เหมือนปรับปรุงจาก หนึ่งร้อยสี่ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนั้น ผล test ที่ตัวที่เขาเอาเอามาโชว์นะครับ
Next door.
เดี๋ยวผมให้ดู
Come take a look. Thank you.
ตัวโชว์ยังไม่มีแรงขุดมากเท่าไหร่นะ ก็เป็นตัวนี้นะที่เขาโชว์
The other S K Us will go S nineteen X P.
นี่ครับ สิบเก้าเอ็กซ์
Just launched today.
พีนะครับตัว
We were in Dubai,
เอส สิบเก้า นะครับ
the Bitmain
ก็กินไฟเฟสละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง วัตต์นะครับ
Miner Summit here conference.
ต่อหนึ่งซอสซอสละนะครับ เอ็น เอส Miner เอส สิบ เก้าเอ็กซ์
So this
พี นะครับ
S nineteen X P, you can see there it's running
หน้าตาเหมือนกับ เอส สิบเก้า J Pro เลยนะทุกประการ
six terahashes.
นะครับ
Its efficiency is twenty-one point five.
จริงๆ อยากเห็นการทำงานแต่ละการ์ดนะเขาไม่เปิดให้ดูนะครับ
That's a big upgrade previous model, the S nineteen Pro, which was at twenty-nine
เปิดให้ดูแค่แรงขุดเบื้องต้นนะ
eight. Now it's at twenty-one
กับ ตัวของเนี่ยขุดมาสองชั่วโมงนะ หนึ่งพัน สองร้อย
point five.
กว่า ที เอช นะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ที เอช เนี่ยก็หน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับ power ตัวเดียวกัน
So it looks just like an S
เอ พีดับเบิลยู สิบสอง
nineteen Pro, S nineteen J.
นะครับ
Uh, they are now painting
เหมือนแค่ตัว overclock นะ แล้วก็ ปรับวงจรนิดๆหน่อยๆนะครับ
pieces here. This one here,
พ่นดำเหมือนกันเลยนะ เหมือน เอส เก้า J Pro เลย
the, um, uh, actually the P S U. The P S Us look like just the regular S nineteen Pros, and they painted the same exact ones.
นะครับ ไม่ ต่างกัน เท่าไหร่ นะครับ
Let me see if I can zoom in
ถ้าใคร มีที่วาง
on that power supply to see if it's an A P W twelve or not.
เดิม นะวางตัว นี้สบาย นะครับ เท่าเดิม เนี่ยเป็น เอ พี ดับเบิลยู สิบสอง เหมือน เดิม
I can't see 'cause I have a screen on my hand, but you guys can probably pause the video and take a look.
นะครับ
I'm assuming it's pro it's most likely an A P W twelve.
ตัวนี้เรามีขายอยู่ นะ power นะครับตัวเครื่องก็มีแต่ว่าไม่ใช่
And uh, you can see it's running off this regular mainboard. It's just like the S nineteen Pro
เอ็กซ์พีนะครับ ตัวเอส สิบเก้า J Pro หนึ่งร้อยสี่
pads.
นะครับ
And again, you can see that
แต่ผมว่าผมดัน overclock หนึ่งร้อยยี่สิบได้นะจริงๆอ่ะ
nice hash. So
แต่ก็เสี่ยงๆนิดนึงนะครับ
these ones, um, talking to our sales lady, uh, these at, from Bitmain, our sales representative, um, she told us that these miners should be available
ผมว่าตัวที่โชว์เนี่ยยังเป็น เอส สิบเก้า J Pro ที่เอา overclock มาปรับปรุงเฉยๆนะเพราะแรงขุดไม่ได้ว้าวมากอะ
three of twenty twenty-two. So that's uh, in about six months, yeah, six, eight months, somewhere around the pre-orders for the miners
นะครับ เดี๋ยวรอเขาเปิด
today.
พรีออเดอร์ นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน
You can see that the top side of the miner
ได้เดือนไหนอะไรยังไงนะ เพราะว่ามัน ยาวเกิน
is built out just like an S nineteen Pro.
นะครับ
You got your standard S D card, I P report, you have your you know fault,
แล้วก็มีไฟ
uh, L E D, your power L E D,
status fault normal เหมือนที่ผมเคยอธิบายไปก่อน หน้านี้เลย
board there as well.
นะครับ
Here's some more specs for you.
ก็ปลั๊กละพันสี่กับพันสองรวมกันประมาณ สามพัน ก็คือประหยัดไฟหน่อยนะครับ แล้วก็แรงขุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
Okay, those numbers there.
ทีเอช นะครับ
Let me give you another. Uh,
ไม่ว้าวเท่าไหร่นะ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เราดัน โอ ซี ก็น่าจะได้ใกล้เคียงกันนะ เออ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ
Now, I was wondering how many ASIC chips are on.
มันเขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
<laughs> I was gonna scroll down on that laptop to see if I can get the ASIC number, but
จูล ต่อ ทีเอช นะ ครับ อันนี้มัน บวกกันเท่าไหร่เนี่ย
paper on it.
ประมาณพัน
Can't do that, but you can kinda guess
พันแปดร้อยวัตต์ใช่ไหม เพราะว่ายังดันไม่เต็มมั้ง
how many A S I Cs are on there.
ก็เลยวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ ถ้าดันเต็มก็อาจจะวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิน สามพันหนึ่งร้อย วัตต์ ประมาณนั้นนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้
So these models, um, talking to our
Sales representative, uh, they said that these models will actually, you can see, is around a hundred twenty-five terahashes. nineteen X P,
แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็พูดไปเรื่อยว่ามีสเปค
six ninety-five, is five.
แรงขุดเท่านั้นเท่านี้นะครับ เราก็มาดูสเปคกันนะครับ ว่าตอนนี้ เอ็ก พี แรงขุดเป็นยังไงรายได้เท่าไหร่นะ อ้าว หายนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ที เอช นะครับ Terahash นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่เช็ครายได้ได้เหมือนกันนะ เพราะบางที Bitcoin ก็ไม่ได้รายได้เยอะสุดนะครับ มันมีเว็บเหรียญอื่นๆที่รายได้เยอะก็มีนะ อย่างตอนนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที เอช นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะ กินไฟ สามพันสิบ วัตต์นะครับ ขุดได้ บางคนถามว่าขุดได้กี่เหรียญ จริงๆผมก็ท่องให้ได้ไม่หมดนะ มันได้ สี่สิบเอ็ด เหรียญ เออ ไม่ว่าจะ Bitcoin Bitcoin Cash บี เอส บี ดี จี บี นะครับ ไม่ว่า เอส สิบเก้า J Pro หรือ เอส สิบเก้า เอ็ก พี นะ มันขุดได้เหรียญเยอะอยู่นะครับ อ่ะ มาดูรายได้นะครับ ตัวที่ อ่า ผมอิงตัวของ บี ที ซี ใน Binance นะครับ อ่ะ Antpool ก็ได้อ่ะ สี่สิบแปดจุดสองเก้า นะครับ สี่สิบแปดจุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็คูณ สามสิบสามจุดห้า นะ ก็จะตกวันละประมาณ พันหกร้อย นะครับ พันหกร้อย เดือนละประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ในตอนนี้นะ ถ้าเป็นตัว J Pro ที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้ก็จะ สี่หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นมันต่างกันไม่เยอะมาก เอาจริงๆนะครับ รายได้ต่างกันไม่เยอะมาก สเปคก็ต่างกันขึ้นไปประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ ตีไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมคำนวณเลยดีกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณร้อยนะครับ หารด้วย หนึ่งร้อยสี่ นะครับ อ่า ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โทษทีนะครับ ก็แรงขึ้นประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่จะออกในประมาณปีหน้านะครับ เหรียญเนี่ยมันจะมีหลายเหรียญนะครับ ถ้าเกิดพวกชาสองห้าหกเนี่ยมันก็จะมีเหรียญพวก เอ็ม อาร์ อาร์ ดี จี บี นะครับ เอ็ม ดี บี เอส บี บี ซี เอช บี เอส นะครับ บี ที ซี นะ แล้วก็มี บี ที ซี บวกซิดอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่จะขุดนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ รายได้ประมาณนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะ เครื่องเดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นนะว่าจะออกมาราคาเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าถ้า พรีออเดอร์ ตอนนี้ก็ประมาณ อ่าห้าแสนแล้วไม่ไม่ถึงไม่ถึงสี่แสนกว่านะครับสี่แสนแปดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามกันได้แต่ของผมยังไม่รับออเดอร์ตอนนี้มันนานเกินนะครับไม่อยากให้ลูกค้ารอนานขนาดนั้น นะด้วยความที่มันบางที Bitmain ก็ส่งไม่ตรงเวลาอย่าง แอล เจ็ด ตอนนี้ยังไม่ออกจากเอ่อ ยังไม่ออกจาก Bitmain เลยเดี๋ยวเราดูซิว่าเขาส่งหรือยังนะครับ นี่เขาบอกเพิ่งเปิดตัวไปครับงาน เอ่อ แอล เจ็ด งานเปิดตัว WORLD DIGITAL นะครับ Mining สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็คอยอีเมลจาก Bitmain อยู่ตลอดนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะส่งมาสักทีนะ แอล เจ็ด นะครับ ก็ลุ้นอยู่นานนะครับ อ่าออเดอร์ นี่ครับยังขึ้น unship หมดเลยนะ ยังไม่มีออเดอร์ที่ ship เลยนะครับ shipping เนี่ยไม่มีนะแต่ shipped มีแต่ในเครื่องเก่าแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่า แอล เจ็ด จะออกเมื่อไหร่และ เอส สิบเก้า XP จะออกเมื่อไหร่มี อี เก้า อีกตัวหนึ่งเปิดตัวนานแล้วก็ยังไม่ออกเลยนะและไอตัวนี้ก็คงไม่ออกเร็วๆนี้ผมว่าน่าจะกลางปีหน้านะครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าผมลืมเปิดให้ดู นะครับนี่นะที่บอกไปนะครับแล้วก็ Bitmain เนี่ยเห็นไหม ที่อันที่เอ่อ shipped เนี่ยมีแค่เอ่อที่ unshipped เนี่ย ยังไม่ออกเลย shipping มีไหมไม่มี แอล เจ็ด ยังไม่ออกนะครับ ส่วนที่ ship แล้วมีแต่รุ่นเก่านะครับประมาณนี้ นะ งั้นรายได้มันก็จะประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปใหม่เมื่อมีเหรียญใหม่เครื่องใหม่ก็จะมารีวิวกันวันนี้ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ